บทที่ 27 ไม้แก่ดัดยาก ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รายรอบวัดมีฐานะยากจน พวกเด็กๆที่เป็นลูกหลาน เมื่อเรียนจบชั้นประถมปีที่ 4 แล้ว ก็ไม่มีโอกาสได้เรียนต่อ ทั้งนี้เพราะพ่อแม่ผู้ปกครองไม่มีเงินส่งเสีย สมภารวัดป่ามะม่วงคิดอยู่หลายปีว่า จะช่วยสงเคราะห์พวกเขาอย่างไร การเป็นสมภารเจ้าวัดไม่ใช่จะสุขสบาย เพราะต้องคอยดูแลรับผิดชอบปากท้องของลูกวัด ซึ่งมีทั้งพระเณรชีและเด็กชายอีก3 คน เนื่องจากสมภารท่านเป็นพระนักพัฒนา ได้ทำการพัฒนาทั้งด้านวัตถุและด้านจิตใจยังไม่หยุดยั้ง วัดป่ามะม่วงจึงเจริญรุ่งเรืองมาเป็นลำดับ เมื่อวัดเจริญท่านก็หันไปสนใจชาวบ้าน ต้องการให้พวกเขาได้มีอาชีพ นึกถึงวัดหนองโพที่หลวงพ่อเดิมและเจ้าอาวาส องค์ก่อนๆท่านใช้วัดเป็นสถานที่ฝึกอาชีพให้แก่ ลูกชาวบ้าน มีการสอนด้านศิลปะการแสดง เช่นมวยไทยลำดาบกระบี่กระบอง ลำตัด ลิเก ซึ่งเด็กๆที่มาเรียนนำไปยึดเป็นอาชีพได้ ครั้นมาสมัยนี้อาชีพดังกล่าวลดความสำคัญลง ท่านจึงไม่คิดที่จะสอนวิชาเหล่านี้ ในวัดป่ามะม่วง หากก็ยังคิดไม่ออกว่าจะสอนอะไร วันหนึ่งพวกลูกศิษย์ที่เป็นอาจารย์โรงเรียนอาชีวศึกษาได้มากราบเยี่ยม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงถือโอกาสปรึกษาเรื่องนี้กับเขา อาตมาคิดมานาน อยากจะให้ลูกหลานชาวบ้านแถวนี้ เขามีอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ นอกเหนือจากการทำนา แต่ก็นึกไม่ออกว่าจะให้เขาทำอะไร อย่างนี้ดีไหมครับหลวงพ่อ ตอนนี้เขากำลังนิยมเรียนตัดผม ตัดเสื้อผ้า หลวงพ่อก็เปิดสอนในวัดเลย พวกผมจะมาช่วยสอนให้ อาจารย์คนหนึ่งเสนอ หนูสนับสนุนค่ะหลวงพ่อ หนูก็จะมาช่วยสอน พอดีที่กรมอาชีวศึกษา เขามีนโยบายสนับสนุนการเปิดโรงเรียนฝึกอาชีพเคลื่อนที่ เปิดสอนในวัดเหมาะที่สุด หนูจะช่วยเรียนท่านผอ.ให้ติดต่อมาทางกรมให้ อาจารย์หญิงเห็นด้วย แม้ดีจริงๆ อาตมาขออนุโมทนา อาจารย์จะได้บุญได้กุศลมากทีเดียว ถ้าเช่นนั้นขอความกรุณาเรียนผอ.ให้ดำเนินการด้วย สมภารกล่าวอย่างยินดี เดือนต่อมาวัดป่ามะม่วงก็กลายเป็นโรงเรียนฝึกอาชีพเคลื่อนที่ มีสอนตัดผมตัดเสื้อ มีนักเรียนรุ่นสาวมาเรียนประมาณ20คน เด็กหนุ่มมาเรียนตัดผมชาย7คน แผนกตัดผมใช้เวลาเรียน3เดือน แผนกเสื้อใช้เวลาเรียน6เดือน เมื่อจบรุ่นที่1ก็รับรุ่นที่2ที่3ต่อไปเรื่อยๆ ครั้นเรียนจบแล้ว สมภารยังช่วยหางานให้ทำ กล่าวคือเมื่อมีญาติโยมมาจากกรุงเทพ ท่านก็จะฝากฝังลูกศิษย์ให้ไปทำงานด้วย ลูกศิษย์ของท่านเมื่อเรียนจบหลักสูตรต้องเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอีก7วัน จึงจะถือว่าจบอย่างสมบูรณ์ เมื่อไปทำงานจึงเป็นผู้มีคุณธรรมซื่อสัตย์ ตั้งใจทำงานไม่เกียจคร้าน หญิงสาว20คนที่จบรุ่นแรกประสบความสำเร็จ เกินความคาดหมาย ทุกคนมีงานทำ และหลายคนได้เป็นเฒ่าแก่เนี้ย เพราะเมียเฒ่าแก่เสียชีวิต เฒ่าแก่ผู้ไม่ต้องการให้คนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้าน จึงแต่งงานกับลูกจ้างด้วยประการฉะนี้ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ของท่านสมภารในการสงเคราะห์ชาวบ้านแถบนั้น วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีนี้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วง ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร จากพระเจริญเป็นท่านพระครูเจริญ มาตั้งแต่บัดนั้น วันที่ 27 มีนาคม หลังจากฉันภัตตาหารเช้าแล้ว ท่านพระครูจึงเดินไปที่ศาลาการประเรียนเพื่อสอนวิปัสสนากรรมฐานให้แก่ญาติโยม ขณะที่ท่านกำลังขึ้นบันไดศาลา ก็ได้ยินเสียงดังก้องอยู่กลางนภาอากาศ พระคุณเจ้า กระผมขอนมัสการลา วันนี้เวลา 9:45 น.กระผมขอลา ต้นพิกุลจะโค่นลงมา สมภารวัดป่ามะม่วง มองหาที่มาของเสียง ก็ไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดอยู่ณที่นั้น พลันจิตก็คิดไปถึงเทพยดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นพิกุล เสียงเทวดานั่นเอง ท่านคิด ตามองออกไปยังต้นพิกุล ลำต้นสูงใหญ่ออกอย่างนั้น หากโค่นลงมาทับหลังคาโบสถ์พังแน่ จึงพูดออกไปว่า จะไปก็ขอให้ไปดีนะ แล้วอย่าทำให้โบสถ์ต้องเสียหาย อาตมาไม่มีเงินซ่อม ได้ยินเสียงตอบลอยมาเข้าโสตประสาทว่า ไม่ต้องห่วงขอรับ กระผมจะพยายามไม่ให้สิ่งใดต้องเสียหาย แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะให้เสียน้อยที่สุด ขอกราบขอบพระคุณที่ได้ให้อาศัยอยู่ณที่แห่งนี้เป็นเวลาถึง100 ปีของโลกมนุษย์ ซึ่งเท่ากับวันหนึ่ง กับคืนหนึ่งของสวรรค์ แสดงว่าท่านมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพราะในคัมภีร์บอกไว้ว่า100 ปีโลกมนุษย์เท่ากับ1 วัน 1 คืนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านอ้างคัมภีร์ ถูกแล้วขอรับ กระผมอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถูกองค์อินลงโทษเพราะผิดประเวณีกับนางฟ้า บัดนี้กระผมพ้นโทษแล้ว จึงขอนมัสการลา โปรดอย่าลืมที่กระผมเคยกราบเรียนไว้ ปี 2515 พระคุณเจ้าจะได้พบนารีผล ที่ประเทศศรีลังกา ปี 2525 จะได้พบบ่อน้ำทิพย์ที่ประเทศจีน อาตมาจดไว้แล้ว ถ้าไม่จริงจะให้ปรับกับใคร กระผมจะลงมาให้ปรับแต่รับรองว่าพระคุณเจ้าไม่ได้ปรับกระผมแน่นอน ต้องขออภัยที่ไม่ได้ปรากฏตัวให้พระคุณเจ้าเห็น นิมนต์พระคุณเจ้าไปสอนกรรมฐานให้ญาติโยมเถอะขอรับ ขอให้โชคดีนะว่างๆลงมาคุยกันบ้างอาตมาอยากรู้ว่าสวรรค์ เป็นอย่างไรเพราะไม่เคยไป ตายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่า กลัวแต่จะต้องไปตกนรก พระคุณเจ้า จะไม่ได้ไปทั้งสวรรค์ และนรก เพราะพระคุณเจ้ามีคุณธรรมสูงเกินกว่าที่จะไปเกิดเป็นเทพยดา จิตของพระคุณเจ้าพ้นแล้วจากนรกสวรรค์ มีที่หมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน กระผมขออนุโมทนาที่พระคุณเจ้าจะได้ตัดขาดจากวัฏสงสาร ส่วนกระผมยังต้องวนเวียนว่ายอยู่อีกนาน โชคดีที่ได้มาอยู่วัดนี้เพราะทำให้กระผมเกิดความเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิด การเกิดเป็นทุกข์ดังนี้ พระพุทธองค์ตรัสสอน เกิดเป็นมนุษย์ ก็ทุกข์อย่างมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาก็ทุกข์อย่างเทวดา ยิ่งถ้าเกิดเป็นสัตว์นรกก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีก กระผมสงสารคนที่ชั่วประพฤติผิดศีลธรรม เขาคงไม่รู้ว่าเมื่อตายจากโลกมนุษย์เขาจะต้องไปชดใช้กรรม ถูกทรมานอย่างสาหัสสากรรจ์อยู่ในเมืองนรก รู้สึกว่ากระผมจะพูดมากไปหน่อยขอกราบนมัสการลา ขออำนวยพรให้พระคุณเจ้าจงบรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วเทอญ เป็นคำอวยพรที่ท่านพระครูปรารถนาอย่างยิ่ง เสียงนั้นหายไปในอากาศท่านพระครูจึงเดินขึ้นบันไดขั้นสุดท้ายแล้วไปนั่งอย่างอาสนะ ผู้ปฏิบัติธรรมกำลังนั่งรอให้ท่านสอบอารมณ์ ท่านสมภารเป็นอะไรไปหรือเจ้าคะ อีฉันเห็นยืนพูดอยู่คนเดียว นางโถถามขึ้น อาตมาคุยกับเทวดาโยมไม่ได้ยินกันหรอกหรือ เขาพูดเสียงดังก้องไปทั่วบริเวณ ไม่ได้ยินครับ ได้ยินแต่เสียงหลวงพ่อ อุบาสกคนหนึ่งตอบ และได้ยินเสียงสนับสนุนจากคนอื่นๆ อ้าวงั้นเทวดาก็แกล้งอาตมานะสิ แล้วกันแบบนี้ใครเห็นเข้าก็จะหาว่าอาตมาเพี้ยนท่านบ่น เทวดาคุยอะไรกับท่านสมภารหรือจ๊ะนางโถถามอีก เขามาบอกว่าจะกลับเมืองสวรรค์ เวลา 9:45 น.เขามาอยู่ที่ต้นพิกุลครบ100 ปีแล้ว อยู่มาตั้งแต่ก่อนพวกเราเกิด วันนี้ครบ100 ปีเขาจึงขอลากลับไปเมืองสวรรค์ งั้นก็จวนแล้วสิครับ นี่9 โมงแล้ว อุบาสกก้มดูนาฬิกาข้อมือขณะนั้นเป็นเวลา 9 นาฬิกา ยังเหลืออีก45 นาที เอาละสอบอารมณ์กันก่อนแล้วค่อยออกไปยืนดูต้นพิกุล เทวดาบอก ว่าพอเขาไปต้นพิกุลจะโค่นลงมา จากนั้นท่านพระครูก็เริ่มสอบอารมณ์ให้กับญาติโยมซึ่งมีประมาณ30 คน ส่วนใหญ่เป็นโยมผู้หญิง โยมผู้ชายไม่ค่อยชอบมาวัดเพราะว่าเอาเวลาไปกินเหล้าเจ้าชู้กันเสียมากกว่า เวลาไปตกนรก จึงมีพวกผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เหลือเวลาอีก5 นาทีเทวดาก็จะไปจากวัดป่ามะม่วง ท่านพระครูจึงชวนญาติโยมออกมายืนดูต้นพิกุลที่หน้าศาลา ทุกคนรอด้วยใจระทึก ตาจับจ้องที่ต้นพิกุลสูงใหญ่นั้น ครั้นได้เวลาตามเทวดาบอก ต้นไม้ใหญ่อายุเกือบพันปีก็โค่นลงมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ความสูงของต้นยาวไปถึงโบสถ์ ท่านพระครูใจหายใจคว่ำเมื่อลำต้นขนาดใหญ่เอ็นลงมาตรงหลังคาโบสถ์ ครั้นจนจะถึงกลับเบี่ยงหลบ เหมือนมีมือมหึมามาผลักออกไป ลำต้นจึงล้มฟาดไปทับกำแพงแก้วพังไปแถบหนึ่ง กระนั้นก็เสียหายไม่มากนัก แต่ถ้าหลังคาโบสถ์ย่อมหมายถึงโบสถ์พังทั้งหลัง ขอบใจมาก ขอบใจที่ไม่ทำให้โบสถ์พัง ท่านพระครูพูดขึ้น หลวงพ่อขอบใจเทวดาเหรอครับ อุบาสกถาม ถูกแล้ว อาตมาใจหายหมด นึกว่าโบสถ์พังแน่คราวนี้ เขาบอกอาตมาว่าจะทำให้เสียหายน้อยที่สุด อีฉันก็อกสั่นขวัญหายหมดกลัวโบสถ์พัง พวกเรายิ่งยากจนอยู่ จะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมมาสร้าง นางโถพูดอย่างโล่งอก เอาละเห็นจะต้องขอแรงพวกชาวบ้าน มาช่วยกันตัด ปล่อยไว้อย่างนี้ก็เกะกะกีดขวางทางเดิน วันรุ่งขึ้น ท่านพระครูจึงขอแรงพวกชาวบ้าน ให้มาช่วยกันตัดลำต้น และกิ่งก้านพิกุลต้นนั้น ชาวบ้านเมื่อทราบว่าต้นพิกุลเคยเป็นที่สิงสถิตของเทวดา ก็พากันหยิบติดไม้ติดมือกลับไปบ้านของตน คนละท่อนสองท่อน ไม่เหลือให้ท่านพระครูเอาไว้ดูต่างหน้า แม้แต่ท่อนเดียว สงเคราะห์พวกเด็กๆให้มีอาชีพเลี้ยงตัวได้แล้ว ท่านพระครูก็คิดที่จะสงเคราะห์คนเฒ่าคนแก่ ผู้หมดเรี่ยวแรงที่จะทำมาหากิน ต้องอาศัยลูกหลานเลี้ยงดู ท่านคิดด้วยเมตตาว่าคนเหล่านี้ยังเหลือเวลาที่จะอยู่ในโลกมนุษย์อีกไม่นานนัก ควรจะได้สร้างความดีสะสมไว้ เพื่อเป็นเครื่องนำทางชีวิตไปยังปรโลก การสร้างความดีไม่มีอะไรประเสริฐเท่ากับการเจริญพระกรรมฐาน ท่านจะให้พวกเขาได้มีโอกาสมาเข้ากรรมฐาน จึงบอกจุดประสงค์ให้ญาติโยมทราบ อาตมาอยากจะสงเคราะห์คนเฒ่าคนแก่ ใครมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ทำงานไม่ได้แล้ว ก็ขอให้เข้ามาเข้ากรรมฐาน จะงดสอนญาติโยมสักระยะหนึ่ง ขอให้กลับไปปฏิบัติที่บ้าน มีอะไรข้องใจมาถามได้ อาตมาจะใช้ศาลาเป็นที่ปฏิบัติของคนเฒ่าคนแก่ ญาติโยมจะเห็นด้วยหรือไม่ ท่านถามความเห็นบรรดาญาติโยม เห็นด้วยจ้ะ เห็นด้วยครับ อุบาสกอุบาสิกาตอบพร้อมกัน ถ้าเช่นนั้นก็เริ่มกันพรุ่งนี้เลย ใครมีพ่อแม่ที่แก่เฒ่า พามานะ มากินมานอนอยู่ที่วัดนี่แหละ จะได้ไม่ลำบากลูกหลานมารับมาส่ง อาตมาจะให้พวกแม่ชีเขาช่วยทำอาหารเลี้ยง7 วันไปแล้วค่อยมารับกลับบ้าน วันรุ่งขึ้น มีผู้สูงอายุมาเข้าปฏิบัติ นับจำนวนได้20พอดิบพอดี และที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือ ใน20คนนี้มีผู้ชาย10คนผู้หญิง10คน ซึ่งปกติจะผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิง อาจเป็นไปได้ว่าผู้ชายวัยนี้หมดพิษสงแล้ว ที่จะไปกินเหล้าเจ้าชู้ ก็ทำไม่ได้เพราะสังขารไม่อำนวย จึงยอมให้ลูกหลานเกณฑ์มาเข้ากรรมฐาน ท่านพระครูสอนผู้ปฏิบัติธรรมทั้ง20คนอย่างตั้งอกตั้งใจ กระนั้นการสอนก็ไม่ได้เป็นไปด้วยความราบรื่นเพราะคนแก่ความจำเสื่อม จดจำอะไรไม่ค่อยได้ แม้จะอธิบายแจกแจงอย่างละเอียดแล้วก็ตาม กว่าจะผ่านการอธิบายภาคทฤษฎี ท่านพระครูก็เหนื่อยแทบขาดใจ ครั้นมาถึงการเดินจงกรมก็มีอุปสรรคอีก เพราะว่าเวลาเดินขาสั่น บางคนไม่มีเรี่ยวแรง ท่านต้องอนุญาตให้เดินเกาะข้างฝาได้ เดินจงกรมครบ30 นาทีแล้ว ก็เป็นการสอนนั่ง เมื่ออธิบายวิธีนั่งจนเป็นที่เข้าใจแล้ว ท่านพระครูจึงให้นั่งเป็นเวลา30 นาที ให้เดินและนั่งสลับกันไปอย่างละ30 นาที กระทั่งได้เวลาอาหารกลางวัน ซึ่งเป็นหน้าที่ของแม่ชีที่จะจัดการดูแล เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงบอกให้พวกเขาพัก และเริ่มปฏิบัติต่อในเวลาบ่ายโมง จากนั้นท่านเดินกลับมายังกุฏิเพื่อฉันเพล การปฏิบัติในช่วงบ่ายยิ่งมีอุปสรรคกว่าช่วงเช้า ทั้งนี้เพราะผู้ปฏิบัติมีอาการง่วงเหงาหาวนอน เมื่อรู้ว่าจะไม่ได้รับประทานอาหารมื้อเย็น เพราะถือศีลแปด บรรดาอุบาสกอุบาสิกา ผู้สูงอายุทั้ง20จึงพากันรับประทานเสียจนอิ่มแปร่ ในว่าเผื่อมื้อเย็นด้วย ครั้นท้องอิ่มเกินไป ไฟธาตุย่อยไม่ทันทำให้อึดอัดและง่วงนอน เมื่อนั่งภาวนาจึงพากันหลับสับประงก ตัวโยกไปข้างหน้าบ้าง ข้างหลังบ้าง ท่านพระครูนั่งดูอย่างนึกปลงอนิจจัง เกิดลังเลใจว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่นี้ จะได้บุญหรือได้บาปกันแน่หนอ หากพวกเขาพากันคิดว่า ท่านเอาคนแก่มาทรมานทรกรรม ก็แปลว่าท่านบาป เพราะจะกลายเป็นว่าทำคุณให้โทษ โปรดสัตว์ได้บาป ยิ่งมองดูพวกเขาก็ยิ่งลังเลใจ ดูเอาเถอะ บางคนนั่งหลับน้ำลายไหลยืดลงมาที่ตัก บางคนส่งเสียงกลนดังเหมือนเสียงเรือไอ ครั้นนั่งครบ30 นาที ท่านจึงไม่ปลุกให้ลุกขึ้นมาเดินจงกรม ให้เขาหลับต่ออีกสักครึ่งชั่วโมง จะได้มีเรี่ยวแรงมาเดิน คิดได้ดังนี้แล้ว ท่านจึงนั่งหลับตากำหนดจิตว่าเมื่อได้เวลาขอให้รู้ ท่านพระครูนั่งกำหนดพองหนอยุบหนอครบ30นาทีแล้ว จึงลืมตาดูเหมือนว่าอุบาสกอุบาสิกาบางตาไปจนผิดสังเกต ท่านจึงนับดูปรากฏว่าเหลือ15คน ไม่เป็นไร15คนก็สอนได้ ท่านปลอบใจตัวเองแล้วจึงบอกพวกเขาให้กำหนดลืมตา จากนั้นจึงบอกให้ลุกขึ้นเดินจงกรม เดินครบ30นาทีแล้ว จึงนั่งและท่านก็นั่งด้วย30นาทีให้หลัง ท่านกำหนดลืมตาคราวนี้เหลือ5คน จึงพูดให้กำลังใจกับคนที่เหลืออยู่ทั้ง5คนนั้นว่า โยมไม่ต้องไปสนใจนะ ใครเขาจะไปก็ช่างเขาคนมีบุญเท่านั้นจึงจะปฏิบัติได้ พวกที่หนีไปเป็นพวกไร้บุญไร้วาสนา ท่านคิดว่าคราวนี้คงทำให้คนที่อยู่มีกำลังใจปฏิบัติต่อ เพราะหลังจากให้เดินจงกรม30นาทีและให้นั่ง30นาทีพอท่านลืมตาก็เห็นแต่เสาศาลา ไม่มีคนเฒ่าคนแก่เหลือไว้ให้สอนแม้แต่คนเดียว ภิกษุวัย30เศษรำพึงกับตัวเองว่า ถ้าเรานั่งสอนเสาศาลา ใครมาเห็นก็คงคิดว่าเราบ้า พระครูเจริญ จะเป็นบ้าไม่ได้ ไม่เป็นไร เราไม่สอนคนแก่ก็ได้ ไม่เป็นไร เราไม่สอนคนแก่ก็ได้ คนแก่งอกแล้วก็หงิกเข้าเมรุไป ไม่มีประโยชน์สู้สอนเด็กไม่ได้เพราะเด็กงอกแล้วก็งาม ต่อไปนี้เราจะสอนเด็ก จะไม่สอนคนแก่อีกแล้วเข็ดจริงๆ